สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ วันนี้เราจะมารีวิวแบบเร็วๆนะครับ กับมือถือที่กำลังจะตกรุ่นนะครับวงเล็บเราก็เป็นคนสุดท้ายแน่นอนครับ พอมันลดราคา นี่คือ CMF Phone 1 นะครับ มือถือจาก Nothing ที่มีราคาถูกที่สุด ตอนนี้นะครับ dotlife ขายนะครับ จนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่ว่าไปดู Shopee อาจจะลดเยอะกว่านั้น เป็นตัวแทนจำหน่ายอีกตัวแทนจำหน่ายหนึ่งนะครับ ก็ลองไปดูกันว่าใครจะทำราคาได้ลดกว่ากันนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดของมือถือตัวนี้ว่าไม่ได้คุ้มค่าอยู่ไหมกับนาทีนี้ หรือว่ารอตัวใหม่ไปเลยดีกว่ากัน พร้อมแล้วรับชมได้เลยครับเอาละครับ ตอนนี้จะมาเปิดกล่องกันนะครับ นี่คือ Nothing Phone 1 นะครับ ซึ่งที่จริงนะในคลิปที่ออกเนี่ยก็พูดเลยครับว่าโปรโมชั่นนั้นก็ยังคงมีอยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะเหลือน้อยลงนะครับ ก็ลองไปถามที่ dotlife ดูแล้วกันเนาะอ่ะในส่วนนี้นะครับ ก็จะมีอะไรนะครับ มีที่ใส่ซองของเครื่องนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับใบเสร็จไม่เป็นไร แล้วก็มีสายชาร์จนะครับ เป็น ซี ทู ซี นะครับจะไม่มีคำว่า nothing นะครับ แล้วก็จะมีคู่มือมาให้นะครับ สามารถสแกนเนี่ยเป็นคู่มือเลยนะครับ แล้วก็ข้างในนี้นะครับจะเป็นเข็มจิ้มซิมนะครับ เท่านั้น ถ้าอยากได้ไขควงนะครับ ในการที่เราจะถอดไอ้ข้างหลังนี้นะครับ เราก็ต้องซื้อฝาหลังนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะแนะนำ accessory กันต่อไปนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ที่จริงอ่ะสีมันจะตามเครื่องนะครับ ว่าถ้าซื้อซื้อสีอะไรก็จะเป็นสีกรอบตามนั้น อันนี้คือสีเขียวมิ้นท์นะครับ รูปลักษณ์หน้าตานะครับ ก็จะไปอย่างรวดเร็วกับหน้าจอขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้วขอบหนามากนะครับ แล้วก็จะเป็นความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี นะครับ สองพันสี่ร้อย คูณ หนึ่งพันแปดสิบ Refresh Rate นะครับของหน้าจอตัวนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เป็นแบบ AMOLED ด้วย ถือว่าเป็นหน้าจอที่มีประสิทธิภาพดีพอสมควรเลยทีเดียวครับ ความสว่างนะครับ สองพัน นิตครับ แล้วก็รองรับ Always on Display ด้วย มาพร้อมกับกล้องหน้านะครับ ด้านบนนี้ความละเอียดที่ สิบหก ล้านพิกเซลครับ แล้วก็รองรับการถ่ายนะครับ Full เอช ดี เท่านั้นครับ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ หรือหรือ หกสิบ นะครับ ก็จะรองรับเช่นเดียวกัน ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ จะมีปุ่มเพิ่มระดับเสียงในฝั่งซ้ายมือ ด้านบนจะมีไมโครโฟนนะครับ อีกจุดหนึ่งมาให้ ฝั่งนี้นะครับ จะมีปุ่ม power ครับ เท่ากับรุ่นนี้จะมีระบบสแกนลายนิ้วมืออยู่ในหน้าจอ สำหรับด้านล่างนี้นะครับ ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C แล้วก็ลำโพงครับ รุ่นนี้ลำโพงเดี่ยวนะครับ ไม่ได้เป็นลำโพงคู่นะครับ แล้วก็นี่ครับ เราสามารถที่จะเอาเข็มจิ้มถาใส่ซิมนะครับ จิ้มปุ๊บเนี่ยแล้วหลุดมาเลยนะครับ โดยจะรองรับ Duo Nano SIM แบบนี้นั่นเองครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ตามปกติเลยครับ พลิกมาด้านหลังนะครับ คุณจะเห็นว่า ฝาหลังเนี่ยเป็นแบบพลาสติกนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะถอดได้นะครับ มีน็อตทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่จุดนะครับ แล้วมีกล้องอยู่ตรงนี้นั่นเองครับ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าคุณมีสิ่งนี้นี่ ขอแนะนำว่าเป็นเคสนะครับ อันนี้คือเคสแท้นะครับ ก็คือเป็นฝาหลังนั่นเอง คุณสามารถที่จะเปิดไอ้ฝาหลังนี้ออกมานะครับ แล้วก็สามารถที่จะมีการจัดการอุปกรณ์เสริมอะไรต่างๆเนี่ยได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็ให้ดูว่าอ่ามันสามารถที่จะซื้อนะครับไอ้ตรงนี้แล้วก็มาเปลี่ยนที่หลังได้นะครับ นี่ ก็แน่นอนครับอย่างที่บอกไปคือไขควงสองแฉกนะครับ คุณจะได้ก็คือ ในการที่ซื้อเคสนะครับ แล้วก็ คุณจะได้สิ่งนี้ด้วยคือเข็มทิ่มฐานใส่ซิม ในฝาหลังเนี่ยจะไม่ได้มีแค่นี้นะครับ ก็จะมีอ่าสล็อตนะครับ ตัวหมุดด้วยนะครับหนึ่งจะมีอ่าฐานนะครับซิม และก็อันหนึ่งรู้สึกจะเป็น น็อตนะครับน็อต คือน็อตอะที่จริงน็อตเราใช้ของเดิมได้หมดเลยนะครับนี่ ก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองครับ คือใครอยากใช้น็อตตัวใหม่ก็ใช้ได้ ใครอยากใช้ถาดใส่ซิมตัวเดิมก็ใช้ได้ครับ เปลี่ยนฝาหลังให้ดูกันเลยนะครับ ว่ามันจะทำอย่างไรนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรา มาเริ่มกันเลยครับ ในคู่มือนะครับ มันจะมีการบอกชัดเจนอย่างนี้นะครับอ่ะผมสรุปให้นะครับ ก็คือ หนึ่ง ต้องถอดสายซิม เอาถาดสายซิมออกก่อนนะครับ แล้วก็ขันน็อต แล้วก็รวมถึงเอาไอ้ตัวหมุดออกด้วยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นั่นเอง มาลองทำกันเลยดีกว่า เอาละครับ หลังจากที่เราได้มีการเอาน็อตออกหมดเรียบร้อยนะครับ เราก็ต้องมีการนำฝาหลังออกนะครับ ซึ่งคู่มือนะครับก็บอกว่าให้เรากดตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการงัดนะครับ กดตรงนี้จุดนี้นะครับ แล้วก็งัดออกนะครับ นี่ มันจะสังเกตว่าเอ้ยฝาหลังเริ่มหลุดแล้วนี่นะครับ มันก็จะหลุดอย่างช้าๆนะครับ นี่คุณก็จะเห็นความงดงามของด้านหลังนะครับ ใครมีฝาหลังใส่ก็ เชิญใส่ได้เลยนะครับ ก็จะมีพวกแบตเตอรี่อะไรเงี้ยต่างๆมีมาให้นะครับ คือเอาง่ายว่า CMF นั้นนะออกแบบเพื่อเวลาที่เราต้อง service แบตเตอรี่นะครับ สามารถที่จะกดเปลี่ยน spare part ตรงนี้อย่างนี้ได้เลยนะครับ ถือว่า ก็ออกแบบมาเพื่อเป็นการซ่อมที่ง่ายด้วยเช่นกันครับ ทุกอย่างเป็นสกรูหมดเลยอ่ะทีนี้เราจะใส่ฝาหลังของตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองใส่กันเลยนะครับว่า มันจะใส่อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปตอนที่มันใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็พร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งครับ แต่ว่าที่เรายังไม่ใส่ไอจุดนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมีอุปกรณ์เสริมนี่อย่างเช่นตัวนี้ครับเป็น stand นะครับ มันก็สามารถที่จะทำให้เครื่องนั้นสามารถตั้งได้นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะแกะมาดู อันนี้เนี่ยผมอยากรู้ส่วนตัวด้วยนะครับว่าพอรุ่น สอง Pro นะครับเข้าไทยแล้วอ่ะมันจะสามารถใส่ได้หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอติดตามในอนาคตนะครับ ที่จริงไม่ต้องใช้คัตเตอร์กรีดก็ได้ดึงออกจากนี้ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แต่ที่จริงอยากให้มันใช้ได้ด้วยกันแหละ นี่ก็คือตัวของ stand นะครับ เวลาออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นน็อตอย่างนี้นะครับวิธีการใส่ก็คือว่า ตอนแรกคิดว่าเข้าใจว่ามันเป็นแบบไอ้นั้นนะ มันกลายเป็นใช้วิธีการคือใส่ว่าหมุนครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ใส่มันเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมีความแน่นระดับหนึ่ง แต่ถ้ากลัวไม่แน่นนะครับ เราก็สามารถที่จะเช็คโดยการเอาไขควงมาเช็คทีหนึ่งเนี่ยให้มันแน่นก็ได้นะครับ แต่องศาก็จะเปลี่ยนไปนิดนึง อ่ะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ ปิดด้านล่างนะครับ เวลาเราใช้ stand ก็จะเป็นแบบนี้ หรือจะเป็น แบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ ก็จะเป็นสองแบบนะครับที่เราสามารถจะใช้งานกับมือถือตัวนี้ได้ เพราะว่าถ้าเราให้มันตั้งไปเลยนะครับ มันจะไม่อยู่เพราะว่ามันมีปุ่มนั่นเองครับ เนี่ยหรือว่าเราจะใช้วิธีนี้แล้วก็หักให้มันหักหักหัวประมาณนึงก็ได้นะครับ ก็จะแบบนี้หรือว่าจะใช้แบบตั้งก็ได้นะครับ อืมมันสามารถทำได้ ค่อนข้างที่จะหลากหลายรูปแบบนะครับ แต่ว่าถ้าเราปรับให้มันตรงเลยเนี่ย มันจะไม่อยู่นะครับ นี่ องศาที่แคบสุดนะครับ คือประมาณแบบนี้นั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าใครที่ อยากได้ accessory นะครับ ก็แนะนำว่า CMF Phone วันนั้นก็มี accessory ขายนะครับ ก็ซื้อเก็บกันไปก่อนนะครับ ก่อนที่ Phone สอง จะมาก็ได้เช่นเดียวกันครับ ดังนั้นนะครับ น้ำหนักของตัวเครื่องจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดถึงสองร้อยสอง กรัมนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ และก็ยังทนน้ำในระดับแค่ นิดหน่อย เพราะว่าอย่างที่บอกครับ ฝาหลังถอดได้ทำให้การทนน้ำนั้นอาจจะลดลงไปนั่นเองครับ สำหรับในเรื่องของระบบปฏิบัติการนะครับ ก็มีการอัปเดตมาเรียบร้อยนะครับ เป็น Android สิบห้า นะครับ แล้วมันจะไปต่อได้อีกหนึ่ง gen เท่านั้นก็คือ Android สิบหก นะครับ ก็บอกไว้เท่านี้แล้วกันเนาะ ส่วนฟีเจอร์อะไรต่างๆ นั้นจะคล้ายกันกับ สาม เอ นะครับ ที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ Notification แล้วก็รวมถึง Quick Setting ต่างๆ ยังคงอยู่ที่เดียวกันนะครับ การสั่งงานต่างๆ มีมันเหมือนกันแทบจะหมดทุกแบบเลย แต่สิ่งที่หายไปนะครับ คือตั้งค่าไฟอะไรเงี้ยก็จะไม่มีนะครับ พวก Special Feature นั้นก็ยังคงมีมาให้อยู่นะครับ Game Mode แล้วก็ในเรื่องของ อ่า Pop up View นะครับ แล้วก็มี RAM Boost มาให้ด้วยเผื่อไม่พอจริง แล้วก็จะมี ตัวของฟีเจอร์ AirPort Support นะครับ แล้วก็มี Dot Title มีมาให้หมดนะครับ ก็เรียกได้ว่าฟีเจอร์มันค่อนข้างที่จะครบอยู่แล้วครับ ฟีเจอร์กล้องนะครับ ก็เรียกได้ว่ามาแบบครบครัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโหมด Photo ปกติ โหมด Portrait นะครับ แล้วก็มี Time Lapse Panorama Expert นะครับ ก็จะมีมาให้หมดนะครับ วิดีโอนะครับ รองรับการถ่ายก็คือกล้องหลังนะครับ โฟร์ เค ทำได้นะครับ แต่กล้องหน้านั้น โฟร์ เค ไม่สามารถทำได้ แล้วก็สามารถถ่าย Slow Mo ได้ด้วยนะครับ การซูมนะครับ เนื่องจากไม่มีเลนส์ตัวของ Ultra Wide นะครับ ก็จะซูมได้สุดๆ สิบ เท่า และก็เป็นการ crop เข้าไปนั่นเองครับ ก็จะประมาณนี้ ไปดูภาพตัวอย่างกันดีกว่าครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาทดลองในการซูมนะครับ จาก cmf phone 1 นะครับ ก็จากระยะหนึ่งนะครับ ไปที่ระยะสองครับ และมันสามารถจะลากซูมได้สุดๆนะครับ ระยะสิบนะครับ แต่ต้องเป็นแบบ condition ปกตินะครับ ถึงจะทำได้ ถ้าเป็น condition อื่นจะทำได้แค่สองเท่า สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการถ่ายวิดีโอนะครับด้วยสภาพแสงปกตินะครับกึ่งน้อยนิดนึงนะครับของตัวมือถือ CMF Phone 1 นะครับที่ออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟนะครับ ก็เลยจะได้ยินเสียงประมาณนี้ เอาง่ายว่าถ้ามันมีแสงเนี่ยมันถ่ายภาพมาได้ค่อนข้างสวยแน่นอนครับ แล้วมันเป็น หกสิบ frame rate ด้วยเช่นเดียวกันรองรับ เอช ดี อาร์ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในสภาพแสงน้อยกันว่ามันจะเป็นอย่างไรกันครับ แต่ถ้าเป็นวิดีโอแบบปกตินะครับ ก็จะใช้เวลาถ่ายกลางคืนก็คือจะเป็นแบบนี้จะเห็นน้อยนิดหนึ่งนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของมือถือตัวนี้ครับ ทางด้านสเปคนะครับของ CMF Phone 1 นะครับ ก็จะเป็นขุมพลัง MediaTek Dimensity เจ็ดพันสามร้อย พร้อมกับ Mali จี หกหนึ่งห้า เอ็ม จี ทู มาพร้อมกับแรม แปด กิกะไบต์ ความจำภายในตัวนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก เพิ่มด้วย micro SD รองรับ ห้าจี Wi-Fi หก Bluetooth ห้าจุดสาม จี พี เอส แล้วก็พอร์ต ยู เอส บี Type C แบตเตอรี่ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ รองรับการชาร์จไฟสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์ Benchmark นะครับ เราเริ่มต้นที่ AnTuTu นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็เรียกว่าคะแนนนะครับ หกแสนสามหมื่นเก้าพันยี่สิบสี่ คะแนน ก็ถือว่าอยู่ระดับพอใช้ได้นะครับ ก็มีการลดไฟไป สี่เปอร์เซ็นต์ ความร้อนขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ Geekbench หก นะครับ ก็คือ Single Core ทำได้ที่ หนึ่งพันแปด คะแนน แล้วก็ Multi Core ทำได้ที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ครับ ส่วนของ ทรี ดี Mark นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นึงครับ ทรี ดี Mark นั้นก็ถือว่าคะแนนก็ใช้ได้นะครับ ตัวอย่างนะครับเดี๋ยวเราให้ดูนะครับกับตัวของ Wildlife นะครับ ซึ่ง Wildlife นั้นอ่ะอาจจะทำได้แค่ประมาณช่วง เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม นะครับสำหรับ Wildlife Extreme นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองครับ แต่ที่เหลือนั้นถือว่าคะแนนค่อนข้างดีใช้ได้อยู่นะครับ Speed Test นะครับเรานี้รองรับครับกับเทคโนโลยี Wi-Fi นะครับ ก็เรียกว่ามาครบเหมือนกัน ห้าจี รองรับนะครับ Wi-Fi นั้นจะเป็น Wi-Fi หก นะครับ ดังนั้นเนี่ยความเร็วก็จะอยู่ประมาณแบบนี้นั่นเองครับ ในการเชื่อมต่อถือว่าอ่ะก็มาตรฐานอยู่นะครับสำหรับมือถือตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับฟีเจอร์ของการเล่นเกมกันว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไรกันครับ เอาละครับในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ก็จะมีนี่ครับเป็น game mode นะครับ ซึ่งเป็น performance แล้วก็สามารถตัดการรบกวนล็อกความสว่าง แล้วก็ปิดการเตือนนะครับ หรือว่าการย่อของตัว notification ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วมีอัดหน้าจอด้วยด้วยแต่ว่าอัดหน้าจอนั้นเสียงจะไม่มานะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับในเรื่องของการเล่นเกมกันครับ เกมแรกนะครับก็คือเกม Assault เก้า Legend นะครับ ก็คือเป็นภาคตอนนี้เป็นภาคใหม่ที่ชื่อว่า Unite นะครับ ภาพนะครับเราปรับกราฟิกสุดนะครับ แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการแสดงผลอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะเรียกว่าดีเลยนะฮะ ทำให้เราสามารถที่จะตอบสนองในเรื่องของความเร็วในการ เล่นเกมได้อย่างดี แต่เนื่องจากว่าเจ้าตัวของเครื่องนี้มันมีแค่ลำโพงเดียวนะครับ ก็อาจจะทำให้ในเรื่องของการใช้งานบางอย่างอาจจะไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะครับ สำหรับแบตเตอรี่นะครับในตัวนี้จะมีขนาดอยู่ที่ ห้าพัน นะครับมิลลิแอมป์เท่านั้น ก็แน่นอนครับเมนูก็ยังเป็นแบบปกตินะครับ ว่าเป็นการใช้งานของเรานะครับ เป็นแบตเตอรี่อ่า saving นะครับ ถ้าสมมุติว่าเอ้ยอยากให้ตัวนี้นะครับ มันมีการประหยัดไฟเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ยังมีระบบ Adaptive นะครับ จัดการเกี่ยวกับแอปพลิเคชันที่จำเป็นนะครับ แล้วก็แสดงผลเปอร์เซ็นต์นะครับ ดูสุขภาพได้ แล้วก็ยังสามารถตั้ง custom เกี่ยวกับเรื่องของการชาร์จนะครับ กดปุ๊บเนี่ยจะเหมือนกับ iPhone เลยนะครับ คือตั้งได้ที่ เจ็ดสิบ แปดสิบ และ เก้าสิบ ครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของเกี่ยวกับ อ่า sleep standby นะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าเราหลับเนี่ย มันจะมีการประหยัดพลังงานมากขึ้น แล้วก็มี Charge Assist ซึ่งสามารถที่จะดูข้อมูลต่างๆ แล้วก็จัดการในเรื่องของความร้อนได้เช่นเดียวกัน ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ usage บอกไว้ก่อนนะครับว่าเรา test ตั้งแต่ตอนเที่ยงนะครับ คือแบตเตอรี่เราเต็มเราก็ดึงออกแล้วก็ใช้งานนะครับ On Screen Time ตอนนี้นะครับอยู่ที่ สี่ ชั่วโมงครึ่งนะครับ สี่ ชั่วโมง สามสิบห้า นาที เราก็ test แล้วก็ใช้งานปกติทั่วไปมีการโทรเข้าโทรออกด้วยนะครับ พบว่า แบตเตอรี่ตอนนี้เหลือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่าอึดไหมก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ ก็ไม่ได้แย่แต่อย่างใดนะครับ แต่ถ้าสมมุติไม่ได้มีการใช้งานเยอะเนี่ย ผมพูดเลยครับว่าตอนนี้น่าจะเหลือประมาณช่วง สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ โอเค พี ซี Mark จะได้เท่าไหร่เราไปดูกันครับ และรวมถึงระบบชาร์จด้วย พี ซี Mark ของ cmf phone 1 นะครับทำได้อยู่ที่ สิบเอ็ด ชั่วโมง สิบหก นาทีนะครับ ถือว่าเป็นมือถือตัวหนึ่งที่ คะแนนนะครับอยู่ในระดับปานกลางเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้อึดเลยมากมายนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของระบบชาร์จกัน สำหรับในเรื่องของการชาร์จนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่คือที่ชาร์จนะครับกำลัง หนึ่งร้อย นะครับ ตอนนี้นะครับมันขึ้นไฟอยู่ที่ สิบห้า นะครับ ก็เรียกว่ากำลังของมันนั้นค่อนข้างที่จะ ดีอยู่นะครับ แล้วมันจะไหลไปเรื่อยๆนะครับ โดยตัวนี้นะครับจะรองรับการชาร์จไฟนะครับ ช่วง สามสิบสาม บาทนั่นเองครับ การเข้า ยี่สิบเจ็ด นั้นถือว่าเป็นเรื่องปกติครับ โดยมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ แต่ว่าจะไม่ขึ้นบอกว่าใช้เวลาในการชาร์จไฟนั้นนะจะเต็มเท่าไหร่นะครับ แต่เท่าที่จากการพิจารณาจากมือถือตัวนี้แล้วพบว่าน่าจะชาร์จไฟค่อนข้างเร็วนะครับแป๊บเดียวก็น่าจะเต็มครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้รีวิวนะครับกับมือถือตัวนี้ต้องบอกไว้เลยนะครับว่า CMF Phone 1 นะครับ อาจจะยังเป็นมือถือที่ ใช้คำว่าไม่ได้แบบเหมาะสมกับคนที่ต้องการเอามาแบบ perfect one phone อะไรอย่างนี้ เพราะว่ากล้องอาจจะยังไม่จบเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไม่มี ultra wide แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ ถ้าเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องของการตกแต่งมือถือที่มีความเป็นสไตล์ของตัวเองนะครับ นี่ก็คืออีกเรื่องหนึ่งที่ พูดเลยนะครับว่าไม่ควรพลาดแต่อย่างยิ่งนะครับ เพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนเคสได้ สามารถติดอุปกรณ์เสริมได้ สามารถติดนู่นนี่นั่นได้หมดเลยนะครับ แต่การเปิดตัวในราคาที่อยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทมองว่าแพงไปหน่อยนะครับสำหรับมือถือตัวนี้ การที่ตอนนี้มันลดราคาเพราะว่าน่าจะเป็นการล้างสต็อกก่อนที่รุ่นใหม่จะมานั่นเองครับ รุ่นใหม่ กับ CMF Phone ทู Pro ด้วยนะครับ เรารอติดตามรับชมกันอีกไม่นานหลังจากนี้แน่นอนพร้อมกับราคาอย่างเป็นทางการในประเทศไทย ซึ่งขอบอกว่าราคานั้นก็อย่างเร้า จนทำให้หลายคนที่มองเจ้า Nothing Phone สาม เอ ลังเลไปเลยนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้พบกันใหม่กับคลิปหน้า จะเป็นเรื่องราวในนั้นเราติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน facebook dot com slash บอกครับ